วิเคราะห์บอลวันนี้ตาตี๋ชี้บอลเด็ดมาแล้วครับ อาทิตย์วันดีๆ คู่เด็ดคู่แรก3ทุ่มตรงครับ Arsenal พบกับไบรตัน เจ้าบ้านรองจ่าฝูงพบกับทีมอันดับ 8 อย่างไบรตันครับ Arsenal 5 นัดหลังนี้แพ้ในเกมลีกต่อวิลล่ามา 1 ลูกเท่านั้นครับ วันนี้เช็คสภาพความพร้อมทีมของอาร์เตต้านั้น จะยังไม่มีโทมิยาสึครับเวล่าและปาเต มาในระบบ 4-3-3 ครับ แรมเดลเฝ้าเสาครับซาลิบากาเบียลเบนไวท์และซินเชนโกจะเป็นแผงหลังครับไรซ์ฮาเวตและโอเดกาจะคุมในแดนกลางครับซาก้าเคซุสและแมติเนลลี่จะเป็น 3 ตัวในแนวรุกวันนี้ ด้านทีมเยือนครับไบรตันทีมฟอร์มแรงของโรเบโตเดเชบี้ครับ 5 นัดหลังพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ NCO ซอรี่มาร์และแลมตี้จะยังลงไม่ได้ครับ เจ็บหมดระบบ 4-2-3-1 ครับแดนหลังนำทัพโดยลุยส์ดัง แดนกลางนี่ก็มีบิลลี่กิลมัวครับ กับปาสกาลกอสโดยให้อดินก้าและมิโตมะนั้นจะปั้นเกมในด้านข้างป้อนบอลให้กับเจ้าเปโดจบสกอร์ในวันนี้ ทั้งคู่พบกันมา 5 นัดหลังนี่เป็นไบรตันในยุคของเดเชบี้ชนะได้ถึง 3 ครั้งครับ Arsenal ของอาร์เตต้าชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น และเสมอกันอีกครั้งหนึ่งวิเคราะห์รูปเกมกันหน่อยครับ ราคาอาจออกไปที่ทางเจ้าบ้าน แต่อาจจะไม่สูงนัก ซึ่งเชื่อว่าภาพรวมนะตอนนี้ ทีมของอาร์เตต้านั้นกำลังลงตัวครับ และกำลังไล่ล่าจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่นะตอนนี้ตาตีฟันธงครับแม้พักหลังไบรตันอาจจะดีกว่าแต่โมเมนตัมณตอนนี้ต้องยกให้กับพลพรรคปืนใหญ่จริงๆครับ Arsenal จะชนะในเกมนี้ไปได้ด้วยสกอร์2-1 อยากได้การวิเคราะห์บอลดีๆแบบนี้ทีเด็ดฟุตบอลมีให้ทุกวัน แอดไลน์ไปเลยครับ @gknews โลกของฟุตบอลจะอยู่ในมือคุณแอดไลน์ไปเลยครับ GK News เวสต์แฮมพบกับ Wolverhampton ครับ เจ้าบ้านอยู่อันดับ 9 ในพรีเมียร์ลีกครับ เกมนี้กองหน้าตัวเก่งอย่างอันโตนิโอครับ ก็ยังเจ็บลงไม่ได้ ผู้เล่นที่เหลือนั้นพร้อมลงสนามหมดครับ จะเลือกแผนในระบบ 4-3-3 ครับ อากาศกับมาโลปานอส คู่เซนเตอร์ครับ ซูเชกวอร์ดเพาและอาวาเลสครับ จะคุมในแดนกลาง โดยมีปาเกต้า โบเว่น และคูดุส ลุยในแดนหน้า ด้านทีมเยือนครับ Wolverhampton อยู่อันดับ 13 ในศึกพรีเมียร์ลีกครับ เนโต้ครับปีกตัวเก่งที่ยังลงไม่ได้ในเกมนี้แผนของเกรี่โอเนลแผงหลังก็จะมีคิวแมน ดอสัน และโตติโกเมสครับคุมหลังบ้าน เซเมโด เลมิน่า เจ้าโกเมส บูเอโน จะยืนในแผงแดนกลางครับ โดยให้ซาราเบีย กวางฮีชา และชุนย่าเป็นตัวความหวังในแนวรุกวันนี้พบกันมา 5 นัดหลังนี่ขุนค้อนชนะไปได้ถึง 3 ครั้ง ส่วน Wolverhampton นั้นชนะไป 2 ครั้ง รูปเกมวันนี้ตาตีมองภาพรวมเจ้าบ้านยังดูดีกว่าเยอะครับไพ่เด็ดของเดวิดมอยมีให้เลือกเปลี่ยนเกมมากกว่า ทั้งฟอร์นาวและแดเนียลอิงผิดกับหมาป่าที่มีดีแค่11ตัวจริงเท่านั้น ผู้เล่นสำรองก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนเกมอะไรได้มากนะครับ ฟันธงไปที่เจ้าบ้านจะชนะในเกมนี้ไปได้2-0 ครับ มาที่คู่หยุดโลกครับเกมแดงเดือดลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ครับรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้ goalkub นั้นมีกิจกรรมแจกเงินฟรีๆกับทุกคนครับ ง่ายๆแค่แอดไลน์ไปที่ GK New แล้วทายว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลหรือแมนยูทีมไหนจะยิงขึ้นนำได้ก่อนเป็นลูกแรกครับ แค่นั้นเองครับ รับง่ายๆเลยครับ 200 บาท แต่เงื่อนไขนั้นต้องฝากเป็นสมาชิกแรกกับเรา 100 บาทก่อนนะครับ และมาร่วมสนุกกันเกมแดงเดือดวันนี้เจ้าบ้านล่าสุดก็เพิ่งแพ้มาในบอลยุโรปครับ แต่ก็หมุนเวียนผู้เล่นสำรองลงสนาม อันไดซาร่าและนูเยสรวมถึงเทนอาโนนั้นจะกลับมาสตาร์ท 11 ตัวจริงครับ 4-3-3 ครับวันนี้ฟันไดจะคู่กับโคนาเต้หรือฮวนฟา เจอเกนคอปก็ต้องเลือกให้ดีครับ ขวาจะเป็นเทนอาโนครับ ซ้ายจะเป็นซิมิการ์ดแดนกลางนั้นจะเป็นเอนโดโซบอสไลกาเวนแบชครับ และจะให้ดีอาร์นูเยสและซาร่าลุยในแดนหน้าวันนี้ครับ แมนยูครับ 5 เกมหลังพวกเขาเสมอ 1 ชนะ 1 แพ้ถึง 3 ครับ โดย 2 เกมหลังนั้นพวกเขาแพ้รวดมาเลยทีเดียว คาเซมิโล อิลิกเซนและมาติเนสนั้นจะยังลงไม่ได้แน่ในเกมนี้ครับ 4-3-3 วันนี้แม็กไวจะคู่เซนเตอร์กับวารานครับ แบ็กซ้ายจะเป็นลูกชอ ขวาจะเป็นดาโลครับ แม็กโทมิเนอัมราบัตและเฟอร์นันเดส จะผนึกกำลังในแดนกลางครับ บอลให้ 3 แดนหน้าอย่างแอนโทนี กานาโช และฮอยลุน พบกันมา 5 เกมหลังสุดนั้นลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ถึง 3 ครั้งครับ แมนยูเอาชนะไปได้ 2 ครั้ง ถือว่ามีโอกาสลุ้นทั้ง 2 ทีมครับ เทนฮากนั้นมีข่าวโดนปลดทุกวันครับช่วงหลังพาทีมฟอร์มแย่จริงๆ ตัวผู้เล่นวันนี้ก็จะล้าจากเกมกลางสัปดาห์มาด้วย ผิดกับหงแดงครับที่ได้พักตัวหลักลุยในเกมวันนี้ครับตาตีฟันธงครับหงแดงจะยิงแซงทุกราคาเลยครับวันนี้ ดูบอลฟรีภาพชัดระดับ HD ครับที่ goalkub HD แล้วมาลุ้นติดขอบจอไปพร้อมๆกันครับ อยากได้ทีเด็ดทุกวันหาเงินง่ายๆ แอดไลน์ไปที่ GK New ครับ โลกของฟุตบอลจะอยู่ในมือคุณแอดไลน์ไปเลยครับ GK New